เราก็จะมาเก็บเอาพริกก่อนนะคะ แล้วก็ไปเก็บเอามะนาวที่หลังบ้านนะคะ แล้วก็มาทำยำอร่อยอร่อยแซ่บๆกินกันค่ะ เดี๋ยวแต่เก็บพริกแป๊บนึงนะคะ ได้ละลูก ค่ะทุกคนค่ะ นี่ต้นมะนาวจำได้ไหมคะ เดี๋ยวแต่จะมาเก็บเอาดู ดูลูกมะนาวสิคะทุกคน นี่กำปั้นไต่ อันนี้มะนาว
คน
อ้าว
อยู่นี่ค่ะ
ใครเนี่ย
คนเก็บไง
ไหนสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะน้องปายจะมาเก็บมะเงานะคะ
มา ขยับมามันไม่เห็นหนูอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปายจะมาเก็บมะเงานะคะเห็นไหมมะเงาใหญ่มากเลย
โอ้ ใหญ่มากเลยนะคะอะไรอ่ะอ่าเก็บอ่าเก็บอ่าลูกนั้นแหละ โอ้ให้ทุกคนดูสิคะ ว้าว อันใหญ่จังเลย โอ้ใส่ตะจุด้วย นี่นี่เอาข้างล่างนี่ลูก ลูก น้องปายไปดูปลาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูน้องปายก่อนนะคะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เราได้มะนาวนะคะพริกก็ได้สองลูกมะนาวสองลูกนี่คือน้ำเยอะมากๆเลยนะคะค่ะไม่รู้ว่าน้องปายเดินไปไหนแล้วไป ทำอะไรเนี่ย
แม่ไก่มากินน้ำแบบนี้ไง
โอ้ยกินน้ำแป๊บตี้ ชื่นใจไหม
กินใจ
ชื่นใจ กินแล้วชื่นใจ
ลองกินดูค่ะทุกคน
โอ้ย โอ้ย
หวานเจี๊ยบ
ชื่นใจ บุ้ยหวานเจี๊ยบด้วย ไหนอร่อยทำไงคะ ไม่เห็นหนูนะ
อยู่นี่
อ่ะนั่งดี
ทุกคนค่ะวันนี้เรากินแม่ทำอันนี้นะคะแต่ว่าเด็กจริงมันได้นะคะ
มันเผ็ดแล้วลูก
มัน มันเผ็ดเห็นไหมมันมี พริกเยอะกับมะเขือเทศกับผักน้องไม่ชอบผัก
โอเค เอาน้องไม่ชอบอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เอ้า เอาปิดเสียงไว้ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนค่ะต่ายจะพาทุกคนนะคะทำอาหารนะคะทำเมนูยำนะคะ ทุกคนทำยำแซ่บๆอร่อยๆกินนะคะ วันนี้ก็ สืบเนื่องมาจากด้วยที่ว่า พอดีที่บ้านนะคะ มีงานดองใช่ไหมคะทุกคนมีงานกินดองต่ายก็เลยไปช่วยงานนะคะ ก็เลยได้ลูกชิ้นมานะคะแล้วนี้ก็เลยจะทำยำวุ้นเส้นอร่อยอร่อยแซ่บๆกินนะคะ ทุกคนเนาะค่ะ แล้วเราก็จะมาเก็บเอาพริกก่อนนะคะ แล้วก็ไปเก็บเอามะนาวที่หลังบ้านนะคะ แล้วก็มาทำยำอร่อยอร่อยแซ่บๆกินกันค่ะ เดี๋ยวแต่เก็บพริกแป๊บนึงนะคะ ทุกคนคะ อันนี้เป็นพริกหยวกนะ แต่จะเก็บเอาไปใส่กับยำด้วยนะคะ ที่จริงอ่ะที่บ้านมีพริกแดงจินดาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราจะเอาตัวเนี้ยไปเพิ่มสีสันเข้าไปนะคะ เพิ่มความน่ากินน่าอร่อยเข้าไปนะคะ นี่ทุกคน สะออนมากเลย เผ็ดอยู่นะคะ เผ็ด ที่จริงตอนแรกว่าจะเอาเก็บไว้ เดี๋ยวเราเอาไปแค่สองลูกก็พอเนาะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเข้ากันมากเกินไปนะคะ แต่ก็เก็บไปแค่สองลูกก็พอค่ะ ก็ เดี๋ยวเรานะคะ ไปเก็บเอามะนาวที่หลังบ้านกันต่อนะคะ มะนาวหลังบ้านทุกคนจำได้ไหมว่าที่ต่ายปลูกไว้อะที่เคยพาไปดูอะค่ะ อ่า ยังมีให้เก็บอยู่นะคะ เพราะว่าต่ายก็ไม่ได้เก็บมาครั้งเดียวใช่ไหมคะ พอมี อ่า พอมีเวลาที่จะ ไม่ใช่สิ พอเวลามี อาหารที่จะทำน่ะ แล้วใช้มะนาว แต่ก็ค่อยเดินไปเก็บมาทำอาหารนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มีเมนูนะคะ เดี๋ยวแต่จะไปเอาหลังบ้านมาทำอาหารค่ะ นี่เราก็ได้พริกแล้วนะคะ สองลูกก็พอนะทุกคน แต่ก็ เดี๋ยวจะเหลือไว้นะคะ เผื่อว่าเดี๋ยววันหลังน่ะ แต่จะเอาไปทำผัดอ่า ผัดอ่าเครื่องในเครื่องในใส่พริกหยวกค่ะทุกคน อันนี้เป็นพริกหยวกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำอ่า เดี๋ยวเรานะคะ ไปเอามะนาวที่หลังบ้านกันค่ะ ไปกัน
นะคะลูกใหญ่ไปเลยค่ะไปเลย
อะไรล่ะลูก ค่ะทุกคนค่ะ นี่ต้นมะนาวจำได้ไหมคะ เดี๋ยวแต่จะมาเก็บเอาดู ดูลูกมะนาวสิคะทุกคน นี่กำปั้นไต่ อันนี้มะนาว
คน
อ้าว
อยู่นี่ค่ะ
ใครเนี่ย
คนเก็บไง
ในสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะน้องปายจะมาเก็บมะเงานะคะ
มา ขยับมามันไม่เห็นหนูอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะน้องปายจะมาเก็บมะเงานะคะเห็นไหมมะเงาใหญ่มากเลย
โอ้ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่เท่าอะไร
ใหญ่ เข้าครัวเราเล
ว้าวไหนไหนไหนมะนาวอยู่ตรงไหน
ย
โอ้ยเอากี่ลูกดีเนี่ย
กินกับมะเขือ
ตำมะหุ่งอะไรแม่จะทำยำให้หนูกิน อ่ะเก็บอ่าลูกนั้นแหละ โอ้ให้ทุกคนดูสิคะ ว้าวอันใหญ่จังเลย โอ้ใส่ตะตุด้วย นี่นี่เอาข้างล่างนี่ลูก นี่นี่ข้างล่างนี่เอาได้กี่อันแล้ว
สองอันเลย
ไหนแม่ดูพอไหม สองอันพออยู่หรอกพอแล้วพอแล้วอุ้ยอันนั้นก็ได้สองอันนี้ก็ได้สอง ไหนให้ทุกคนดูสิอะไรหนูไปให้ทุกคนดูสิ นี่ยกให้ทุกคนดูใหญ่ไหมคะ
เห็นไหมคะ
ปล่อยอันนี้ก่อน เดี๋ยวแม่ถือให้อ่ะไปให้ทุกคนดูสิ
แย่ไหมคะทุกคน รู้สึก
โอ้ยมันก็ไม่เห็นนะใกล้ขนาดนั้นก็ยกแบบนี้สิคะ
แม่
นี่พอแล้วเก็บเยอะหลาย
หนูจะ หนูอยากกินกับอาพุงน้ำ
เอาตำบักหุ่งแม่ตีเห็ดยำวุ้นเส้นให้หลาย
โอ้ย ไอ้แม่
นี่ค่ะ อ่านี่นะคะทุกคน มะนาวก็สองลูกนะคะจะบอกจะบอกว่าน้ำเยอะมากๆเลยนะคะพันนี้ นี่ค่ะทุกคนเนี่ย อ่ามะนาวนะคะก็ได้สองลูกเหมือนกันนะคะ ไปไปไหนล่ะลูก น้องปายไปดูปลาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูน้องปายก่อนนะคะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เราได้มะนาวนะคะพริกก็ได้สองลูกมะนาวสองลูกนี่คือน้ำเยอะมากๆเลยนะคะถ้าไม่เปรี้ยวหรือว่าไม่พอนะคะเดี๋ยวแต่จะมาเก็บเพิ่มมาอีกนะคนตอนนี้ก็กำลัง ออกดอกออกมาอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวไปดูน้องปายก่อนนะคะไม่รู้ว่าน้องปายเดินไปไหนแล้วปาย เอา ทำอะไรเนี่ย
แม่ไก่มากินน้ำแบบที่ไง
โอ้ยกินน้ำแป๊บตี้ ชื่นใจไหม
ชินใจ
ชื่นใจ
ให้
กินแล้วชื่นใจ
ลองกินดูค่ะทุกคน
โอ้ย โอ้ย
หวานเจี๊ยบ
ชื่นใจ โอ้ยหวานเจี๊ยบด้วย ไหนอร่อยทำไงคะ
ดูเอาเลยจะมาดู
ก็เดี๋ยวตาจะออกไปตลาดก่อนนะคะทุกคน กินน้ำแน่ ขอบคุณนะคะ ชื่นใจจังเลย มานี่มาเต้นตรงนี้คู่คนไม่เห็นนี่มานี่ขยับมา นี่นี่มา
ตอนนี้นอนลอยกระหง ลอยลอยกระหง ลอยลอยกระหงกันแล้วหัวชุดนางแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระหง วันวงวันลอยกระหงคุณฮะเสือแค่เราเสือแค่คุณฮะเสือเราเสือใจ
เย้ อ่ะให้รางวัลค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต่ายออกไปซื้อผักแล้วก็หมูสับเพิ่มแล้วก็ อ่า อย่างอื่นเพิ่มนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า มีวัตถุดิบอะไรที่เราจะใช้ในวันนี้บ้างนะคะทุกคนเนาะ ไปไหนอีกแล้วไปลอยเททิมอีกแล้วตีเดี๋ยวเนี่ยมาเททิ้งทำไม
อันนี้จะ
ไปตลาดกับแม่ไหม
ไป แม่ใส่ชุดแบบแม่ต้องใส่ชุดแบบนี้หนูก็ใส่แบบนี้นะเอาที่ได้บอก
ค่ะทุกคนเดี๋ยวกลับมาแล้วนะคะซื้อกับซื้อของกลับมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาทำอาหารของเรากันต่อค่ะไปกันค่ะ พริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ นี่แต่ก็ กระเทียมค่ะ รากผักชีค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะก็เสร็จแล้วนะคะตำนะคะให้มันแหลกแหลกนะคะให้มันแหลกนะคะ จะได้แบบ ขนาดแค่นี้นะคะยังหอมแบบอืมน่าอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงน้ำยำของเรากันต่อค่ะ นี่นะคะนี่หอมมากเลยแหลกแล้วนะคะเนี่ยประมาณนี้ค่ะ น้ำกระเทียมดองนะคะทุกคนเนี่ยใส่ลงไปเลย โอเคค่ะ เราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะทุกคน ผงชูรสนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ มะนาวนะคะ แต่ใช้หนึ่งลูกก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าแบบน้ำเยอะมากนะคะ คนค่ะ ทุกคนดูน้ำยำไต่ ว้าว หอม หอมมะนาวมากๆ หอมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลยค่ะ อือหือ มีผ้าขี้ริ้ว ตีนไก่นะคะ โอ้โห เล็บมือนาง อร่อยแน่นอน เกลือนะคะทุกคน โอเคแล้วค่ะ น้ำยำของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มะเขือเทศค่ะ
เฮ้ยแม่เคยเล่า แม่เมื่อกี้หนูอย่างนี้แม่เล่า
บอกหนูกินอิ่มไหม อร่อยไหม
อร่อยเผ็ดนิดเดียว
อ๋อเผ็ดนิดเดียวกินได้ พริกนะคะทุกคน พริกหยวกของเรา นี่ หอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ ครบเครื่องแล้วนะคะทุกคน จวดเลยค่ะทีนี้ จวดจ้าเลยนะคะ แต่ก็ขยี้ขยี้ออกก่อนนะ เพื่อความแบบอะไรไม่ได้ตัดตรงนี้
มาจะไล่อ่อน
ที่จริงอ่ะเอาไปลวกก่อนก็ดีนะคะทุกคนแต่ว่า มันจะได้ไม่เผ็ดไม่ฉุนเกินไปนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ น้ำยำของเราค่ะ โอ้โห แต่ก็ว่าแต่ทำน้ำยำเยอะแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่สู้ความ เครื่องยำของต่ายอยู่ดี นี่ค่ะแล้วก็คลุกเลยนะคะทีนี้ น่ากินมาก อันนี้ดีกว่า ผักค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ น่ากินขนาด เป็นตาแซ่บ สีสันนะคะอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดนะคะทุกคนแต่รับรองว่า เปรี้ยวปี๊ดติดใจแน่นอนค่ะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ไป มาค่ะกินยำด้วยอร่อยอร่อยด้วยกัน เด็กๆกินไม่ได้นะลูกมันเผ็ด
หนูเคยกินยำน้ำอันพอเต้าก็ได้
อ่า บ่แม่ย่านนี่ล่ะเผ็ดแม่ก็แล้วแตลูกชิ้นให้หนูกิน อือหือ
ทำไมมึงบอกแม่ไม่เอาแบบเพชร ใจให้ดาจิได้บ่เพชร เห็นบ่ก่อนแม่เอาให้พิมพ์เพชรที่ใช่ให้เห็นบ่ลาเพชรเลย
อืม
แต่ตาย
อืม
ลาเคยแม่มวยบอกว่าห้ากินตักก็เห็นมันถือขาวขึ้น
บ่แก้มแดงมันบ่
เรื่อยๆ
เผ็ดไหม ในพี่มีฟองไม่เห็นพี่มีฟองเลย
มีเสร็จยัง ฟังไหว้พระอยู่
เอา
อ้าวเอาหน้ามา
เออจัง
บัว แม่อย่าพอ โอ้ยคุณ
ไปตาเอาไหมไปตาเอาไหม
แก้วน้ำเธออยู่คุณ ลืมบอกว่าแก้ว ป่าเอ้ยว่าบอก เออลืม อย่างวะ ลุงแก้วน้ำกินแล้วมันอีก
อืม
อย่างของกับของรักไว้ หาข้อมูลสิ
อืม อ่ะมามาลาทุกคนกับแม่ก่อนมา มีผู้ฟ้องลาบ่ จะลากับแม่บ่ ให้น้องไปลากันเลยอ่ะหนูบ่ออกก่อน อ่ะวางลงดีๆไหน นั่งดีๆเบ้าดีๆเบ้าดีๆดีๆ โอเค
อย่าชวนไปกับงานไปอีกแล้ว โอ้ยไงนี่แม่
จะเหียดออก อ่ะเบิ้งเบิ้งแม่จะบอกทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะตายก็กินข้าวเอ็มแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ
เรื่อยเรื่อยเอง
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
เรื่อยเรื่อยไป
ยังไงเราไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย
แม่
สวัสดีค่ะ
ทำอะไร
ไม่เห็นหนูนะ
อยู่นี่
อ่ะนั่งดีๆ
ทุกคนค่ะวันนี้เรากิน แม่ทำอันนี้นะคะแต่ว่าเด็กจริงมันได้นะคะ
มันเผ็ดแล้วลูก
มัน มันเห็นเห็นไหมมันมี
โอ้
พริกเยอะกับปลาเกลือเทศกับผักน้องไม่ชอบผัก
โอเค เอาน้องไม่ชอบอ่ะอ่ะ
น้องไม่ชอบผักสีขาว เพราะว่าน้องไม่เคยกินผักสีขาวนี่น้องไปขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อืม อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย